รัตนมณีเจริญศรีนพคุณค่ะ
มีปัญหาด้านสุขภาพการงานค่ะ
ปัญหาสุขภาพการงานค่ะ
แล้วก็ เอ่อไม่แน่ใจว่า เอ่อเกี่ยวกับลัทธิอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามีเกี่ยวกับลัทธิอะไรแปลกๆด้วยหรือเปล่าคะที่อยู่
อย่างนี้ถามตัวเองก่อนแล้วเธอไปรับที่รับที่อะไรมาบ้าง
ไม่ได้รับเลยค่ะพอดีว่ามีเอ่อกัลยาณมิตรที่รู้จักกันเขาอ่ะเอ่อสอนธรรมะเราก็เลยไปเปิดดูพอเปิดเสร็จปุ๊บมาเจอหน้ากันปั๊บเราก็รู้สึกว่าเขา
หน้าท่านไหนวะ
เป็นธรรมะแนวไหนคะ
เขาแผ่เมตตาแผ่แผ่
เร็วๆเหรอคะ
อืมแผ่แบบกว้างแบบมีแสงสว่าง
อ่ะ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 
เออค่ะ ก็คือคิดว่าแปลกๆใช่ไหมคะ
ทีนี้ ใช่
ก็คือเขาสอนแผ่เมตตาเป็นกัลยาณมิตรที่มาคุยด้วยกัน แล้วก็สอนแผ่เมตตาแบบรู้สึกว่าแปลกๆ
อ่ะอ่ะ
ก็คือคิดว่าเป็นลัทธิ
อ่ะไม่เป็นไรแปลกไม่แปลกไม่เป็นไร
อ่า
เธอรู้สึกสบายตัวสบายใจหรือเปล่า
ไม่สบายเลยค่ะ
ไม่สบายตัวไม่สบายใจค่ะ
พอพอหลังจากแผ่ปุ๊บหนึ่งคืนเนี่ยจะมีเสียงหลังคาข้างบ้านนู่นนี่นั่น
จะมีเสียงหลังคงหลังคา มีเสียงข้างบ้านรอบบ้านอะไรเงี้ยหลวงพ่อ
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็จะมีกระแสอะไรบางอย่าง
อ่างี้นะ อธิบายให้ฟังคร่าวๆแผ่ส่วนบุญกุศลเนี่ยมันเป็นของดี
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเราเป็นเศรษฐีแจกเนี่ย ให้คนมันเป็นคนดีไง
ค่ะ
เข้าใจป่ะ
ค่ะ
แต่เธอแจกแบบมีระเบียบหรือเปล่า
แจกแบบทั่ว
เช่น เช่นเช่นแบบว่า
กว้าง
ใครก็ได้
ใช่ค่ะ
มาบ้านเราเลย มาหยิบของไม่ได้เลย
แผ่แบบ
อ่าไม่เป็นไรจะอธิบายให้เธอฟัง
ค่ะ
พอนี้เธอไม่มีระเบียบ
ใช่ค่ะ
คนที่ยากจนเนี่ย มันแทนที่จะเข้าแถวมารับแล้วก็ไป มันก็ปีนบ้านเธอไป มันก็ปีนหลังคา มันก็เข้ามาในบ้าน แล้วก็หยิบข้าวข้าวของ เพราะเธอเป็นคนบอกว่า ใครอยากได้อะไรมาเอาไปเลย
ค่ะ
อันนี้ที่คำถามทำให้เธอรู้สึกว่าวุ่นวายจิตใจใช่ไหม
สุขภาพล้มไปเลยค่ะ
สุขภาพด้วยค่ะ ปัญหาสุขภาพมีปัญหาไปเลยค่ะ
อ้าว คำถามแรกท่านเทวดา ลัทธิแผ่เมตตานี่เป็นภัยกับเขาหรือเปล่า
ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย ดีไหมเลย ดีนั่นเลยแต่ไม่ถูกต้องไง
ทำความดีแต่ไม่มีระเบียบวินัย ทำความดีไม่ถูกกติกา เหมือนเปิดบ้านบอกว่าขอทานมาได้เลย ขอทานมันก็มาทั้งประเทศแล้วบ้านเธอจะ
แล้วไอ้ที่มาเอาท่านเอ๋ย ยังไม่ได้เลยก็แฝงในตัวไง
พอมาแล้วไม่ได้ของ
เพราะเต็มใจให้ใช่ไหมเล่า
เออ
ใครเล่าอยากได้ก็มาเอา อีกคนได้ไปแล้วหมดไปแล้ว งั้นกูขออยู่เอาต่อเว้ย
ก็เหมือนนี่แหละ ไม่มีมาตรฐาน ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ ไม่บอกว่าให้ยืนตรงไหน รับแล้วให้ไปเลย เราแบบว่าแผ่ไม่มีประมาณ เราเป็นแบบแม่น้ำมันไม่ใช่แม่น้ำนี่ใช่ไหมผีมันก็มา
มีห้าสิบให้เป็นล้าน แยกไหมท่าน
เออ นั่นแหละ
นั่นแหละนะจะทุกข์ใจกันนั่นเอ่ยคิดว่าความดีนี้นั่นเลย บุญมีน้อยแค่ห้าสิบให้เป็นล้าน ก่อนก็อยู่ก่อเอาอีกอะสิ ก็มึงทีเรียกมาเอาใช่ไหมละท่านเอ๋ย
อ้าว นี่คือปัญหาของคนที่มีเมตตาแต่ไม่มีปัญญาเข้าใจยัง เราก็ต้องมีความยุติธรรมกับผู้รับและผู้ให้ เราได้แค่นี้เราก็บอก
ขอกินเนื้อหน่อยนั่งใน
เดี๋ยว ขอกินเนื้อหน่อย ขอกินเนื้อหน่อยผีปอบใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นผีปอบด้วยเหรอ
ผีปอบ
กินเนื้อหน่อยนะ
อะ กินไส้มันด้วยเหรอ
กินทุกอย่า
นี่ไงเธอบอกว่า
งกินมึงด้วยก็ได้
ให้บุญ
ใจเย็นใจเย็นตั้งสติ ตั้งสติตั้งสติตั้งสติ
หยุด พุทธังหยุดธรรมังหยุดธรรมเธอเข้าใจไหมว่า การที่เธอบอกว่า ทุกสรรพสัตว์ ทุกภพทุกภูมิ เปรตอสุรกาย ใครก็ได้คนจนคนรวย คนพิกลพิการคนบ้าคนบอ มากินได้หมด ไอเนี่ย
ผีปอบ
ปีศาจก็มา อสุรกายก็มา เปรตก็มา พวกผีสัมภเวสี ข้างถนน ปอบกระหังกระสือ สารพัดร้อยแปดผีมันจะมาหาเธอหมดเลย เพราะว่าเธอเป็นคนบอกว่า ฉันจะให้ทุกตัวตน ฉันจะให้ทุกดวงวิญญาณ ฉันขอแผ่ไปโดยไม่มีประมาณ และฉันก็ยินดีนั่นแหละ นี่เห็นไหมมันก็เลยถือว่าเธอเป็นบ้านมัน อายศมันเป็นผีประเทศอะไรยังไม่รู้เลยนะเนี่ยมันก็เป็นปอบ
ปอบ
มันไปกินไส้เธอมันไอ้พวกที่ไม่รู้ภาษาไงอ้าวอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมี
เปรตหรือเปล่า
อีกไม่นานมันก็กินเธอหมดแหละอ่าหยุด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 
หยุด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 ตั้งสติ
นะ เดี๋ยวก็ให้ข้ามาเจรจา จะเอายังไงหนากันดี
นี่แสดงให้เห็นเลย ผีเนี่ยมีมีเป็นเป็นร้อยเป็นพันพนิดที่ไปลิสต์มานะ สารพัดผีเลยแล้วเธอเป็นคนใจดีใช่ไหมอ่า ใจดีเป็นอย่างนี้ท่านเทวดาสอนหน่อยสิ
นี่ไงเล่าใจดีเผาตนไง รักเขาเอ็นเขาใช่ไหมท่าน เอ็นตัวขาดรักแต่เขาไม่ใส่ใจ นี่ปัญญาไม่เกิดไซทุกใส่ตน รักแต่เขาแต่ตัวไม่มีแรงช่วยเขา สุดท้ายแล้วตัวก็เผาตัวเองท่านเอ๋ย
ลัทธิลัทธิเมตตาไม่มีประมาณ แล้วก็ไม่ประมาณตนเองด้วย
เมตตาดีไหมใช่ไหมท่านแต่ต้องเมตตาดูกันด้วยนะ
ดีเออ
ใครควรให้เมตตานั่นแหละค่ะ มึงเมตตางูหนาเอามากอด งูก็ฉกมึงตายคาที่น่ะสิ มึงต้องดูดีๆด้วยเถิดนะ ว่าควรเมตตาใครเขาครา ควรหมอให้กันหนาอะไรเอ่ย อย่างกับว่าหมาเมตตามันใช่ไหม ไม่รู้ไซเป็นหมาใครใช่ไหมท่าน เข้าไปหาจับกอดมันทันควัน มันกัดเอาคุ้มกันไหมเล่าเอ่ย
อ่าอ่าอ่าคราวนี้ด้วยความจริงใจแต่ว่าประมาทไปแล้วแก้ไขอย่างไรอืม
ผีเยอะกันนั่นน่ะสิ
ผีเยอะก็เชิญออกไปได้ไหม
ก็ได้อยู่ท่านเอ๋ยให้รู้ที นางต้องทำดีนั่นแหละหนาบำเพ็ญเพียรอย่างเดียวแหละค่ะ ส่งบุญหนาให้ผีออกไปไกล แล้วเลิกพูดเถิดแม่ตาลัทธินั่น ให้หยุดกันเอาเป็นพอประมาณได้ไหม
หน้าที่อะไรวะเนี่ย
คือจริงๆแล้วหนูไม่ได้เข้าหรอกค่ะเพียงแต่ว่า
ไม่เข้าแต่ทำตามจะแตกต่างกันไหม
คือคือ เออใช่ใช่ใช่คือไม่เข้า
ไม่เข้าแต่ทำตามเขาบอกไว้
แล้ว แล้ว
อะไรหวามาเถียงไซอย่างนี้เอ่ย
อ่ายังบอกไม่เข้าอีกแต่ว่าทำตามทุกกฎระเบียบ
คือ คือฟังอะค่ะฟังแล้วก็ทำดู
ฟังแล้วก็แค่ทำ
แล้ว
ทำดูได้รู้แล้วไงเล่า
ดู
ได้รู้แล้วก็ออก
แล้วเป็นไงทีนี้เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ
อ่าไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเพราะว่า
แล้ว
ต้องต้องการอยู่พระพุทธเจ้า
เมตตาไม่มีประมาณเสร็จเลยไส้พุงจะไม่เหลือแล้ว ตามนี้
อย่างที่เห็นผีเห็นไหมละท่าน มันชอบกันเลยหนาชอบอยู่ดี นั่นแหละท่านชอบด้วยแลไม่ไปไหน ถ้าวางไว้นานเข้าให้รู้ที ผีกับคนคงเป็นเนื้อเดียวกัน อยู่ด้วยกันสำเสนกันเลยที
อ้าว คดีเรื่องผีที่มีเมตตาจะแก้ไขด้วยวิธีไหนบ้าง อันที่หนึ่ง
รักษาศีลภาวนาให้ไปเลยสิบวันเลยคงจบกันได้ด้วยหน
สิบวันค่ะ
ปฏิบัติธรรม
า
ปฏิบัติธรรมสิบวันค่ะ
สิบวันโอเคไหมอ่า มีผีเด็กผีกรรมของตัวเองไหมอ่า
นี่ไงเล่าจะถามนางด้วยนั่นไสว่าเห็นเด็กมาด้วยไงนั่นแหละหนา
มีลูกมาหรือเด็ก
มีไหมมีเด็กด้วยไหมคราถามนางหนาว่ามีไหมเล่าเอ่ย
ที่ไม่ใช่ ลูกค่ะ
กี่คนไส้
หนูไม่รู้ค่ะเพราะว่าบางทีคือ
จะไม่ได้
เพราะอะไร
หมอคือ
หนึ่งหรือสอง
ไม่เตยเจริญเติบโตก็เลย
คือ มันมันเหมือนกับว่ามันหลุดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าตอนที่เราเป็นป่วยเนี่ยคือเราก็เข้าโรงพยาบาลด้วยแล้วก็คือแบบ
อ๋อ ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยไม่รู้ว่าเขาหลุดไปเอง
ไม่
แต่ที่แน่ใจกี่คน
หรือว่าเป็นเพราะอะไร
ที่แน่ใจสองคน
กี่คน สองคนค่ะ
ที่แน่ใจอ่ะสองไม่แน่ใจอีกหนึ่งหรือสองไม่รู้เอ่อท่านเทวดาช่วยเช็คหน่อยมีเท่าไหร่ทั้งหมด
เห็นสามไงเล่าท่านเอ๋ย
อ่าสาม
ค่ะ
นางจะละเลยหรืออย่างไร
จะแก้ให้เด็กก็เปล่า
เปล่าค่ะคือคือคือหนูไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะมันเหมือนกับหลุด
จะแก้ไหมคะ บอก
แก้ค่ะ
แก้ค่ะ ขอแก้ไข
เบาหมดเลยทั้งผีทั้งจักรวาล แล้วก็ผีเด็กอีกสาม
ผีจักรวาลสิบวันไงล่ะท่าน แต่ผีเด็กสามนั่นแหละหนาสามสิบห้าสามสิบห้าให้รู้ค่ะ
อ่า
สามห้า
นี่แหละหนาคือทำอย่างนี้เอ่ย
บวกสิบ
เป็นสี่สิบห้า
สี่สิบห้าวันค่ะ ทั้งหมด
โอเคเปล่า
ได้ไหมคะ
อ่า ปัญหาก็ไม่มีอะไรมากไม่ใช่เหรอในเวลานี้
ใช่ค่ะ ก็เรื่องการเข้าลัทธินี้ใช่ไหมคะ ที่มีปัญหาว่ามีคนตามกับอีกอันนึงเรื่องอะไรคะ
คือ
การงาน
ไม่มีอะไรมาก
คือมัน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 มีทั้งพญานาค.
ครอบครัว
มีทั้งเออ
ทำไมถึงคิดว่ามีพญานาคคะ
เพราะว่าเห็นงูใหญ่นอนอยู่ข้าง
เห็นงูใหญ่นอนอยู่ข้างๆเลยเห็นงูใหญ่นอนอยู่ข้าง
อ้าวมีเรื่องความรักอีกหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเอาเรื่องนี้ก่อนดีไหม
เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
ๆเรื่องนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยว่ากันไปทีละเรื่องแค่นี้ก็อักกระอ่วมแล้ว
อ่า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  จะตายอยู่แล้ว
สี่สิบห้าวัน
ท่านเอ๋ยเดี๋ยวค่อยว่ากันคราวหน้าเอ๋ย
อ้าวอยู่ไปสี่สิบห้าวันก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์กันใหม่
สี่สิบห้าวันค่ะ แล้วเด็กนี่เอาอะไรบ้างคะ
ชุดสองเอาเด็กชื่ออะไรเอาอะไรรวมกันเลยทีเดียว ในหนึ่งเด็กหนึ่งเด็กสองเด็กสามไปเลย
เขามีชื่อของเขาท่านมาเรียกหนึ่งสองสาม
เอาชื่อ อ่า
มันอ้างว้างไม่ตรงประเด็นเอ่ย
อ่าอ่าอ่าเอาชื่อเลยชื่อเลย เด็กชายอะไรบ้างคนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งเป็นชายแหละท่านหนา
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อครับ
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 อ่า
ครับ
ไม่ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
เดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
รอก่อนครับ
เออตกลงในไส้หนึ่งสองนอกไส้หนึ่ง
นอกไส้
เอ้ยก็
ในไส้
ในไส้
ไม่ไม่
หมดเลย
หมดเลย
ไม่ที่
สาม
ค่ะ
ตั้งใจสองไม่ตั้งใจหนึ่ง
อืม
เพราะว่าหมอบอกว่าไม่รู้ใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ ไม่
ๆคือหนูไม่รู้ตัว
ตัวเขาไม่รู้ เขาไม่รู้ตัวเพราะเขาป่วยค่ะ
ตัวไม่รู้ เอาเป็นรูปหมดแล้วกันเอาง่ายๆเอารูปหมดเลยรูปหมดเลย
ใช่ก็คือลูกหมดไง พวกหนูก็เลยงงตกลงในไส้กับนอกไส้มัน มันเป็นยังไงก็คิดตามหลวงตาอยู่ว่า นอกไส้กับในไส้มันเป็นยังไง ก็เลยคิดสุดๆชักก็เป็นลูกหมด
อาเป็นว่าลูกเขาแล้วกันลูกในเลือดสายเลือด
ใช่ใช่
ลูกใส่
อ่ะ
ลูกหมดลูกหมดลูก
เลือดอ่า
ผู้ชายกี่คน
หมด
ผู้ชายกี่คน
ผู้ชายสองคนผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้ชายสองคนผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งอ่า
อ่า
ผู้ชายคนโตชื่ออะไร
ผมชื่อเอกแล้วกันครับ
เอก คนที่สอง
อืม คนชื่อสองคือจูลี่
จูลี่ผู้หญิง
จูลี่ผู้หญิงใช่ไหม
จูลี่
คน
จูลี่
สุดท้อง
คนที่สองผู้ชาย
ผู้ชายชื่ออะไร
อืม ชื่อมงคล
เอกจูลี่มงคล
มงคล เอกจูลี่มงคลสามคนเลยอ้าว
จูลี่กินเยลลี่
จูลี่กินเยลลี่
จูลี่กินเยลลี่อ่ะกินอะไรเลย
เอกกินไอติม
เยลลี่
เอกกินไอติม
ไอติมเยลลี่แล้วอะไรอีก
มงคลกินก๋วยเตี๋ยว
มงคลกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเยล
แล้วไอ้พวกนี้ไม่กินข้าวเหรอ
กินกำลังคิดอยู่หลวงตาใจเย็นๆกำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดีจะกินอยากกินหลายๆอย่างเลยอ่ะ
ไอติม แล้วก็อะไรนะไอติมไอติมก๋วยเตี๋ยว
เอ๊ะ
เยลลี่
ปลาริวกิวมีด้วยเหรอหนูอยากกินปลาริวกิวอ่ะ
ปลาริวกิว ปลาริวกิวปลาหวานนะนะ
เออปลาริวกิ
อ่ะปลาหวานริวกิว
ว
ปลา
ปลา
มัน
หวานริว
หวาน
อร่อยนะสนใจกินกับข้าวต้มก็ได้
กิว
อ้าวอยากกินอะไรบอกไปเลย
ข้าวสวยก็ได้ ปลาริวกิว
อะไร
ปลาดอลลี่อ่ะ
ปลาดอลลี่ทำอะไรอ่ะ
ปลาดอลลี่
ทอดเหรอ
ปลาดอลลี่ทอด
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 หลวงตา
เออ
ไอติมก็กินนะ
ไอตีมาใส่บาตร
อ่าติมอ่าติมไปแล้วไปแล้วจดแล้วจดแล้ว
จดแล้วจดแล้ว
ข้าวเหนียวไก่ย่างก็ได้
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
อ่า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 
ข้าวขาหมูก็ได้นะ
ข้าวขาหมู
ไปใส่บาตรพรุ่งนี้
ก๋วยเตี๋ยวก็กินนะหลวง
ให้เด็ก
ค่ะใส่แล้ว
ตา
อ่าอ่าอ่า
จดแล้วจดแล้ว
ไม่ใช่พริกไม่ถั่วงอกไม่ใช่ผัก
ไม่ถั่วงอกไม่ผัก
อ่า ไม่ผัก
ลูกชิ้นอย่างเดียว
เออ
ลูกชิ้นอย่างเดียว
ลูกชิ้นอย่างเดียว
สั่งได้อีกไหมอ่ะ
พอแล้วเอาอย่าง
พอแล้ว
ย้อนได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาบวชค่อยไปเคลียร์กันอีกทีหนึ่ง
อื่นมา
ไม่ใช่สั่งสั่งได้อีกไหมอ่ะ
พอแล้วพอก่อน
พอแล้วพอแล้วน้ำอะไรน้ำอะไร
พอแล้วเหรอ
นน้ำอะไร
น้ำส้มด้วย
น้ำส้ม
ส้มหนึ่ง
น้ำส้ม
น้ำเป๊ปซี่เหรอ
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่หนึ่ง
แป๊บซี่
ก็น้ำปั่นนะ
น้ำปั่น
น้ำปั่นอ่าสาม
น้ำเย็นๆน่ะนี่มันอร่อย
เอาน้ำเย็นนะปั่น
อ่าอ่า
อ่ะ
ปั่น
อ่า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 ไปใส่บาตรพรุ่งนี้
เสื้อผ้า
ตอนเช้าน้ำนี้เสื้อผ้าอะไรลูก
ชุดชุด
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเอาชุดเด็กครับ
เด็กชายขาสั้นขายาว
เด็กชาย
ขาสั้นครับ
ขาสั้นสอง
ผู้ชายขาสั้นสองผู้
ยืดขาสั้นสอง
เสื้อยืดหรือเปล่า
หญิง
ชุดยืด
เสื้อยืดสองอ่าผู้
เสื้อยืดกางเกงขาสั้น
อย่าลืมรองเท้านะหลวงตา
อ่ารองเท้าผ้าใบเด็กห้าขวบ
รองเท้าผ้าใบ
ผู้หญิง
ผู้หญิงก็ใส่ชุดผู้หญิงใส่กางเกงเหมือนกันก็ได้หลวงตา
อ่าผู้หญิงเอาชุด
กางเกงอ่าผู้หญิง
ใส่เสื้อยืดก็ได้เหมือนกัน
กางเกง
อ่าชุดได้หมดแล้ว ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
บริษัทอะไร
ปล่อยครับ
ปล่อยอะไรดี
เต่าสามตัวกบสามตัวปลาหมอหกตัว
เต่าเดี๋ยวเดี๋ยว หนูใจเย็นก่อน
เต่าสามตัวกบสามตัว
เก่าเต่าสามกบสามตัว
ปลาหมอหกตัว
ปลาหมอปลาหมอหกตัว
อ้าวสังฆทานหนึ่งชุดดอกไม้ธูปเทียนสามชุด มาบวชได้เมื่อไหร่เออ
มาบวชได้เมื่อไหร่ สี่สิบห้าวัน
นะ
หลวงตาแยกวันบ้างได้ไหมคะ
สิบวันนี้รวมกันเลยใช่ไหม
แยกได้ไหมคะหนู
ถ้าแย่ก็คือบอกให้ผีสิบวันแล้วให้พวกหนูสามสิบห้าวันก่อนแล้วก็ผีทีหลังไง
อ่าให้เขาก่อนสามสิบห้าวันแล้วผีอีกสิบวัน
แล้วแต่ว่า
ไอ้
ที่หลัง
ผีหนูเนาะ
ผีรอไปก่อน
ผีรอไปก่อน
หรือให้ผีไปก่อน
หรือให้ผีไปก่อน
แล้วผีมันจะอยู่กับพี่ไหม
มันอยู่ค่ะจนกว่าพี่จะบวชมันเสร็จนะคะ
ใช่
เพราะว่า
ถ้าไม่ปวดผีก็อยู่
ได้
แล้วอะไรที่
ให้ผีมันไปก่อนเดจะ
เอาผีไปก่อนดี
งั้นก็ต้องให้ผี
ไปอยู่กับผี
กว่า
ไปก่อนแล้วหนูค่อยมาสามห้าวันอ่ะ
ทำไม
เอาผีไปก่อน
แต่พวกหนูต้องรอเหรอหลวงตา
ใช่
สิบวันเอง
เธอ
สิบวันแต่เขากลับไปไงเขาไม่ได้อยู่ต่อ
สิบวันให้ผีไง
ใช่แต่เขาก็กลับไป
กลับ
เขา
เขา
ไป
กลับไป
แล้ว
แล้วทีนี้เขาไปเตรียมตัวทีนี้
อ้าวแต่เขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่อะ
เขา
อีก
หลวงตา
จะกลับมาเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ถึงจะมาอีกทีหนึ่ง
ต้องไปจัดตารางงานก่อน
หมาเขาไม่ชัดเจนอ่ะ
อ่าก็ไม่ชัดเจน
เดือนเว้นเดือน
เดือนเว้นเดือนได้ไหมคะ
โอ้นานเนาะหลวงตาเนาะ
มาแน่นอนหรือเปล่าอ่ะ
มาแน่นอนหรือเปล่า
มาแน่ค่ะแต่ขอเดือนเว้น
มาแน่นอน
อ่าแม่แน่นอนมาแน่นอนเอาเหอะ
เดือน
เนาะ
ให้ผีมันไปก่อน
ดีกว่าไม่ได้เลยเลย
ทุกหนูก็ไม่อยากอยู่กับผีหรอก
ที่แผ่เมตตาไปเขาไม่ได้เลยเหรอ
ผีมันวุ่นวาย
เด็กค่ะ
มันเหมือนในเหมือนในลูก
ไม่รู้ชื่อนี่ค่ะ
เขาบอกแล้วไงเขาถามว่าแผ่เมตตาไม่ได้เหรอผีแผ่ให้เยอะๆตั้งแยะแล้วหนูหนูจะไปเอาตรงไหนเนี่ย
ผีแพ้เนี่ย เออผีเยอะแยะเอาตรงไหนเขาบอก
ตัวมันถีบกระเด็นออกมาดิเนี่ยจะเอาตัวไหนเนี่ย
คือเข้าใจไหมว่าเธอไม่มีพลังงานไม่มีระเบียบ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราว มันเหมือนทำตัวเหมือนเอาเงินไปแจกข้างถนนแต่
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย หนูไม่ควรทำแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ควรอย่างยิ่งเลยหลวงตา
ไม่ควรอย่างยิ่ง
เตือนด้วยนะ เตือนด้วยนะแต่ไม่ฟังใจใจดีใจดีแบบ
เขา
เพราะเป็นพระเวสสันดร
อยากให้ โอ้แต่พระเวสสันดรท่านมีปัญญานะ
เออ
ท่านรู้ว่าให้แล้วจะต้องได้ประโยชน์อะไรกลับมา แต่นี่คือแบบเป็นให้ให้อะ
อ่าอ่าอ่า
คือให้ให้อะให้อะไรก็ได้คือให้อะ แต่ไม่รู้ว่าการให้ไปนั้นน่ะมันจะมีคุณมีโทษกับคนที่ให้อะกับคนที่รับหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวก็ไม่เป็นไร ค่อยๆมีบุญค่อยจะพัฒนาสติปัญญาเพิ่มขึ้น
ไม่หนูบอกหลวงตาแล้วแต่เขาแต่หนูก็กลัวไงกลัวเขาจะเปลี่ยนใจแล้วพวกหนูจะไม่ได้บุญเพราะเขาคิดว่าให้ไปแล้วให้ไปแล้วจะเอาแต่อีกก็จะไม่ยอมมาไงหลวงตา
ไม่เป็นไรก็ไปลุยกันเลย ถ้าไม่มาก็เต็มที่ไปเลย
แต่พวกหนูก็ผิดหวังอะก็หลวงตาบอกว่าจะไปก่อนไง
เดี๋ยวก่อนเขาคงไม่ผิดว่าพี่จะเสียสัจจะเปล่า
เสียสัจจะไหม
ไม่เสียสัจจะแต่แค่งงงๆ
ไม่ค่ะไม่
ไม่เสียสัจจะหรอกเขาเป็นคนใจดีไม่มีปัญหาหรอก
แค่งงๆว่าทำไมเราปฏิบัติธรรมมาตลอด
ไม่มีระเบียบเท่านั้นเองสมองยังเบลออยู่
ก็แม่ใจกว้างให้หมดไงเขาบอกว่าเขาไม่ได้เขาผิดเขาแย่งไง
หลวงตาอธิบายเขาฟังหน่อยว่าเขาปฏิบัติมาตลอดทำไมพวกหนูไม่ได้บุญ
เป็นล้าน
ก็นั่นไงเขาไม่มีระเบียบไงเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่มีระเบียบ
เขาก็ยังงงอีกนี่ไงเขาก็จะกลับไปสงสัยอีกไงหลวงตา
เขายังสงสัยอยู่ เขาสงสัย
ก็เป็นกรรมของเธอที่จะอยู่กับคนสงสัยไปเรื่อยๆ
หลวงตาพวกหนูก็อยากไปแล้ว
อ่าต้องลุ้นเอาละกัน ตอนเนี้ยถ้าไปหาคำตอบสวรรค์มีดวงดาวกี่ดวง และมันมาได้ยังไง ใครเป็นคนสร้างดวงดาว และแสงมันมายังไงตายพอดี เอาเฉพาะหน้าดีกว่า เธอจะไปคิดอะไรนักหนา ว่าตอนเนี้ยดวงวิญญาณทั้งหมดมันอยู่กับเธออยู่ เขาบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้ แล้วทำไงให้ได้ก็จบแค่นั้นเองเธอจะไปคิดว่าทำตั้งเยอะแยะแล้วคำนวณดูแล้ว
ค่ะ
มันน่าจะ cover นี่ว่า มันไม่น่าที่จะแบบว่าขาดทุนมันเป็นอย่างงี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่
เธอคิดจนวันตายก็ไม่มีคำตอบหรอก
ค่ะ
เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
เออ
แล้วถ้าถามบอกหลวงตานะ ถ้าเขามาทำให้พวกหนูอะเขาอะได้บุญเยอะกว่าพวกหนูอีก
อ่าไม่เป็นไรอย่าอธิบายมากเลยเขาสมองเขาไปแล้ว
ไม่หนูกลัวเขาเบี้ยว
เขามึนอยู่
หนูก็พยายามพูดทุกอย่างให้เขาตั้งสติให้เขาคิดได้
อ่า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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาว่าคงมีบุญแน่ตรงที่ว่าเดี๋ยวก็จัดการให้นั่นแหละ
ใช่ และไอ้ที่สติมันไม่อยู่กับตัวเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอะคะ
ผีไง
ผีไง
ผีอะพี่ผีมันมองว่าผี
แต่เขาก็ไม่เชื่ออีกว่าผีมาได้ไงก็ฉันเอาบุญให้อะผีมันมาได้ไงเขาก็ไม่เชื่ออีกอะเขาก็ชนใช้อีกอะ
เธอใจะเย็นๆเขาก็มีกรรมของเขาอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็พัฒนาขึ้นไปเอง
ก็กรรมของพวกหนูด้วยเหรอหลวงตา
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองแหละเขามาที่นี่แล้ว
สิริ
เดี๋ยวเขาก็เรียนรู้ว่าอะไรควรจะลำดับในความคิด ความเข้าใจเข้าใจยัง
ชาย
อ่ะ
มงคล
ตามนี้สองรายการ
ไป ไปบวชไปค่ะ
จูลี่
ไปจัดสรรเวลามา
นะ
เหลือใครอีกนะพิมพ์
เออสาธุ
อีกคนนึงที่คนสุดท้าย
ค่ะ
เหลือกี่คน
หมดละสุดท้ายคนเดียวค่ะคน
เหลือกี่คน
คนเดียวค่ะ
เดียว
เหลือคนเดียวเหรอ
ค่ะ คนเดียว
มาค่ะ
อ่ะคนเดียวจบเลยอันนั้นน่ะ
จบค่ะ มาเยี่ยม
แค่อยากกราบหลวงพ่อเฉยๆอะจะสนทนาธรรม
เอาถามเฉยๆ
แม่บอกชื่อนามสกุลปัญหาค่ะ
ไอ้คนเดียวจบรอก่อนวันหน้าได้บริหารจัดการใหม่
หลวงตาหนูไปนะหลวงตา
เอาไปเลยขอเชิญ